สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาพูดเรื่อง โรงเรียนโรงสีนะครับ อี พี สอง นะครับ สอนลูกให้เป็นเถ้าแก่โรงสี ครับ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน คือ โรงสีข้าวเนี่ยครับเมื่อคลิปที่หนึ่งผมบอกไว้แล้วว่า ผมจะสร้างโรงเรียน แล้วใช้เครื่องจักร เป็นอุปกรณ์การสอนนะครับ เราก็จะเริ่ม สอนอะไรบ้างมีคนถามมาเยอะ ว่าครับเราจะเริ่มนะครับ คือ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เรียนจากรุ่นสู่รุ่น ครับนี่ภาพผมนะครับ เครื่องนี้สร้างมาเมื่อเกือบยี่สิบปีแล้วครับและนี่เป็น รุ่นใหม่นะครับ หินโคน หินโคนซึ่งเราตั้งชื่อว่าดีไรแปลว่าข้าวสวยนะครับข้าวดี จนผลดีครับเราเป็นผู้ผลิตนะฮะ จากรุ่นสู่รุ่น คือในวิชาโรงสีเนี่ยครับ คนที่สีข้าวเป็นเนี่ยเยอะครับ คนเก่งเยอะ แต่คนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยน้อย คือเขาเรียกว่าเข้ามาในระบบการสีข้าวเนี่ยน้อย แล้ว คนที่สีอยู่ก็อายุมากขึ้นมากขึ้นเครื่องจักรก็พัฒนาไปเรื่อย นะครับ ทำให้มีการ ต้องศึกษา เวลานี้ โรงเรียนเทคนิคนะครับ เทคนิคนครสวรรค์เนี่ย วิทยาลัยเกษตรนครสวรรค์เนี่ย มีวิชาการสีข้าวนะครับเป็นวิชาเลือก ครับแล้ว เวลานี้โรงสีนี่ครับทุกคนกำลังสนใจมาก นะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปครับ นี่ครับ เมื่อ ปลายปีที่แล้ว ผมก็ไปพบกับท่านนายกรังสรรค์ สบายเมือง นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ วันประชุมใหญ่ก็เกริ่นเรื่องนี้แหละครับ ท่านนายกบอกว่าจัดไปเลยเยวิสูตรผมสนับสนุน เดี๋ยว มีอะไรให้โรงสีผมเนี่ย ผมนี่หมายถึง ท่านนายกนะครับ บอกมาเลยมาดูงานได้ ยินดีต้อนรับ เราจะเป็นเราจะได้สร้าง คนใหม่ๆเข้ามาใน โดยธุรกิจโรงสีข้าวให้สีข้าวเป็นเพราะเวลานี้นะครับเรียนตามตรง พนักงานสีข้าวเจ้าหน้าที่ ในโรงสี น้อยมากครับ นอกจากลูกหลานแล้วเนี่ย ที่เหลือเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเยอะ เครื่องจักรพัฒนาไปเยอะเวลานี้ไปถึง ระบบ พี แอล ซี ไปถึงสกาด้าแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราก็ จากนั้น เมื่อปีใหม่นี้ผมก็ไปคารวะ ไปเยี่ยมท่าน เมื่อ สองปีที่แล้ว ท่านเป็นนายกสี่ปีและต่อมาก็คุณรังสรรค์เมื่อกี้นะครับเป็นนายกนะครับก็ลูกสาวครับ ท่านนายกตอนนี้ลูกสาวเนี่ยได้ขายข้าวนะครับ ข้าวสารจะออนไลน์ ชื่อข้าวตาต่อครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาขึ้นให้ครับ นะครับ ก็คุยกันสนุกบอกว่า สนับสนุนเต็มที่บอกมาเลยยินดีต้อนรับ จะมาดูงานเมื่อไหร่บอกล่วงหน้าเนี่ยนะจะได้ทำข้าวเลี้ยงด้วย นั่นนะครับใจนะครับขนาดนั้นนะครับ ครับนี่ครับ นี่คือ อุปกรณ์การสอนของเรานะครับ สอนด้วย ระบบทันสมัย ครับ แล้วก็ นี่ครับโรงสีทั้งโรง โรงสีนี้ ผมสร้างให้ สหกรณ์ ในประเทศไทยเนี่ยประมาณเจ็ดโรงนะครับ อันนี้ชัยภูมิครับโรงนี้ครับ นี่ครับมีลิฟต์ขึ้นข้าว ตู้ไฟกระเทาะต่างๆครับครบ นี่แหละคือ อุปกรณ์การสอนและอุปกรณ์การเรียนของ โรงเรียนเรานี่แหละครับ เรียกว่ามาเรียนจริง จะส่งลูกหลาน หรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงสีแล้วมา เพิ่มทักษะ มาเรียนรู้ใหม่ๆ ครับ หลายท่านมีคนถามบอกว่า แล้วยวิสูตรคิดเท่าไหร่ โธ่ น้อยมากครับเราอยากจะส่งเสริมให้ คนเข้ามาในแรงงานหรือคนที่มีความรู้เข้ามาทางนี้ครับ มันจะได้ลดต้นทุนและเพิ่มโรงสีมีทักษะมากขึ้นครับ นี่ครับอันนี้นะครับ โรงสีใหม่ๆนะครับหลายท่าน จริงๆข้อมูลเนี้ยมีอยู่ใน อินเทอร์เน็ตนะครับ เช่น ข้าวเปลือกเนี่ยจะสีได้กี่กิโล เป็นข้าวต้นเลยนะครับตอนนี้ครับ ข้าวต้น เป็นข้าวห้าเปอร์เซ็นต์ข้าวปลายข้าวท่อน ข้าวกล้อง ลำละเอียดลำหยาบแกลบรวมทั้งสิ้น หนึ่งพัน กิโล หลายท่านบอกว่า ไม่รู้สัดส่วน แต่ข้าวเปลือกเนี่ยครับพันกิโลไม่หายไปไหนครับ มันอยู่ในนี้แหละครับ แต่โรงสีที่สีเก่งสีสวยสีดีก็ข้าวต้นนี่ก็เยอะ อันนี้ก็ ลดลงนิดหน่อยอันนี้เยอะลดลงไปอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ลดลงไปอยู่ตรงนี้ ขึ้นชั้นมาเรื่อย ส่วนลำละเอียดนี่ ถ้าขึ้น ไม่ดีครับแปลว่าข้าวไปลำ ลำหยาบเหมือนกัน ถ้ามีลำหยาบเยอะแสดงว่าเครื่องกระเทาะ ทำให้ลำหยาบเกิดขึ้นเยอะข้าวหักเยอะแกลบเนี่ยกับสิ่งเจือปนเนี่ย อันนี้ต้องพอดี มาทางลบถ้ามากแปลว่าข้าวไปแกลบ นี่ครับมันมัน มันจะเป็นตัวโชว์ว่า เลโชว่า ผลผลิตของเครื่องจักรเราเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ สี่ภาษาในโรงสี วัตถุดิบต้องดี เครื่องสีข้าวต้องประสิทธิภาพดี พนักงานต้องมีความรู้ความชำนาญ ระบบการตรวจสอบปรับเครื่องสีต้องเหมาะกับข้าว ครับเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ อี พี สาม นะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ โรงเรียนโรงสี ที่โยนผลดี เรารับ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงาน มาฝึกมาอบรมได้ครับในราคามิตรภาพครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ